ตัวสูง มักจะลำบากในการนั่งถ่ายทำแบบนี้ กราบสวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกคนของ อีฟวีน Channel Family สอง กันอีกแล้วนะคะ ก็จะมาอยู่ในช่วง รีวิวของกินหรือ วี เอส กิน ของกินไม่ได้มาง่ายๆนะคะ ก็จะมี ตัวนี้เลย ใครซื้อกินแล้วมั้งคะ ก็จะเป็นชาสมุนไพรทั่วไปนั่นแหละ ราคาไม่แพงเลยนะ ราคาน้องน่ารักมาก สองขวดสามสิบ ก็ช่วงนี้นะคะ ก็จะเป็นช่วงที่พนักงานอ่ะ เขาจะมีให้สะสมสแตมป์หรือ M Stamp M Stamp นี่ก็คือจะเป็นแอปของ เซเว่น อีเลฟเว่น นะ เขาจะมีให้เลือกนะคะว่า สแตมป์ ดวงก็ได้นะ ซึ่งสแตมป์ดวงนึงก็แลกของได้มากมาย ก็เท่า ก็เท่ากับ M Stamp หรือแต้ม All Member นั่นเอง เราจะมาดูกันนะว่ากินอะไรดีก่อน อันนี้คือ คือติดอ่างนิดนึง นี่คือสูตรต้นตำรับ อ่า เก๊กฮวยนะคะ เราจะมากินอันนี้กันก่อน อ่า คล้ายๆเห็ดหลินจือเนาะ แต่ว่า สมุนไพร สิบเอ็ด ชนิด ขนาด สามร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร อ่า ลองกินดูนะ ฝาเขาใหญ่มาก อืม มันก็ไม่ได้แย่นะคะทุกคน ก็คล้ายๆกับ ชาอูหลงหรืออะไรสักอย่าง หรือคล้ายๆกับเย็นๆนะเนาะ เย็นๆเนี่ย มันจะเป็นของ ของโออิชิ ใช่ อิชิตันโออิชินั่นแหละ ลอง ลองไปซื้อกินดูนะ ราคาไม่แพงเลย บอกตรงๆ ร้อนแค่ไหนไม่ยัน หมดขวดนี้ก่อน ซีดไหมล่ะแม่ จริงๆเขาให้กินทีละ ถ้ากินได้หมดอะ เราสามารถเก็บใส่ตู้เย็นได้ แต่ ถ้าใครหิวลักษณะแบบนี้ ร้อนแบบนี้นะ ผิวเผินๆน่ะ เออ เขาเรียกว่าผิวเผินน่ะ กินหมดเลย อืม นี่แสดงว่าหิวจัดเราถึงได้กินแบบนี้ไง ถ้าถ้าใครชอบคลิปนี้นะ ก็เหมือนเดิมเลย กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องของ อีฟวีน Channel Family สอง เดี๋ยวคอยดูกันนะคะ ว่าจะมาทำอะไร ในเดือนตุลาคมนี้นะคะ เพราะว่าไม่ค่อยได้มีเวลาถ่ายคลิปตัวเองเลยเนาะ ขอบคุณที่ติดตามนะคะ ก่อนอื่นเนี่ย เราก็ดีใจว่าผู้ติดตามของเราอ่ะ หนึ่งพัน คนแล้ว ก็ติดตามกันไปเรื่อยๆตลอดนะคะ ไม่ทิ้งกันนะคะทุกคน เจอกันคลิปหน้านะ บ๊ายบาย เอฟ ซี